เดี๋ยวคลิปนี้มาพูดเรื่องที่สำคัญมากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ โน้ตบนคอ guitar นะครับ ระยะห่างของมันนับยังไง ดูยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ต้องบอกก่อนว่าโน้ตดนตรีเนี่ยมันจะเริ่ม เรียงกัน ตามตัวภาษาอังกฤษนะครับ A B C D E F G ในที่นี้จะยังไม่พูดถึงโน้ตที่มี sharp มีแฟลตนะ เอาตัวภาษาอังกฤษธรรมดาก่อน A B C D E F G แล้วก็มีแค่นี้นะฮะ แล้วจะเริ่มต้นตัว A ใหม่ ก็คือพอหมดตัว G ปุ๊บ ก็จะเป็นตัว A B C D E F G ไปเรื่อยครับ ก่อนหน้าตัว A ก็คือจะเป็นตัว G นะครับ ทีนี้มันมีอยู่2คู่ ที่มันอยู่ติดกันนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามันห่างกันครึ่งเสียงก็ได้ ครึ่งเสียงบนคอ guitar เนี่ยเท่ากับ1ช่องครับ อย่างสมมติเวลาเรานับช่องนี้ ช่อง1ไปช่อง2อย่างนี้เรียกว่าห่างกัน ครึ่งเสียงนะฮะ ถ้าเกิดช่อง1ไปช่อง3อันนี้เรียกว่าห่างกัน1เสียง นะฮะ ถ้าเกิดช่อง1ไปช่อง4ห่างกันเท่าไหร่ดีครับ เสียงครึ่งครับ นะฮะ ช่อง1ไปช่อง5เป็นไงฮะ ก็2เสียงครับ ทีนี้เรามาดูสาย6ก่อนว่าโน้ตตัวแรกของมันเนี่ย สายเปิดเนี่ยคือจะอยู่ออกที่ตัวนี้นะฮะช่อง0มันเป็นตัว E ครับ สาย6เป็นตัว E นะครับ สาย6เพิ่มมา1ช่องก็คือ สาย6ช่อง1อันนี้คือเป็นตัว F ครับ นะ แล้ว สาย6ช่อง3เป็นตัว G นะฮะสังเกตว่าไอ้คู่นี้มันติดกันใช่ไหมฮะ แต่ทำไมคู่นี้มันห่างกัน ก็เนี่ยนะครับที่บอกไปตะกี้ก็คือ มันจะมี2คู่ที่อยู่ติดกันคือคู่แรกคือ E กับ F นะฮะห่างกันครึ่งเสียง แล้วคู่อื่นเนี่ยจะห่างกัน1เสียงลองสังเกตดูต่อก็คือ F กับ G ห่างกัน1เสียงนะฮะพอหมด G ปุ๊บตัวต่อไปก็ต้องเป็น A ก็เป็นตัวนี้ เริ่มต้นใหม่ ทีนี้ตัวนี้เป็น A ใช่ไหมฮะต่อไปก็ต้องเป็น B นะฮะ เรียงตามภาษาอังกฤษ ต่อไป B เราก็ต้องเป็น C ครับแต่ว่ามันจะอยู่ช่องไหนดีครับ ถ้าใครบอกอยู่ช่องนี้ก็คือ ผิดนะฮะเพราะว่าจริงๆ C มันจะอยู่ช่อง 8 นี่ก็คืออีกคู่หนึ่ง B C ติดกันนะฮะห่างกันครึ่งเสียง สรุป มี2คู่ที่อยู่ห่างกันครึ่งเสียงนะหรืออยู่ช่องติดกันเลยเนี่ยก็คือ E กับ F นะแล้วก็ B กับ C ครับอันนี้ต้องจำให้ดี นะคู่อื่นก็คืออยู่ห่างกัน1เสียงหมดเลย2ช่องก็คือ F G นะ G A A B B C ติดกันแล้ว C D นะ D E ก็วนกลับมาที่เดิม E F นะฮะ ทีนี้จะให้ จำให้ได้ก่อนก็คือ สาย6เนี่ย ประมาณ5ช่องควรจะจำได้นะครับ รวมถึงสายเปิดด้วยนะฮะก็คือเริ่มตัว E F G A แล้วก็สาย5ครับสาย5สายเปิดเนี่ยเริ่มตัว A นะฮะตัวนี้เป็นตัว A พอ A ปุ๊บ B ก็ต้องอยู่ช่องไหนครับ ก็ต้องช่อง2ครับ พอ B อยู่ช่อง2 C จะอยู่ช่องไหนดีฮะ ก็3นะฮะ B C ติดกันนะฮะ C เสร็จแล้วก็ D ก็อยู่ช่องนี้ จำพวกนี้ให้ได้ก่อนประมาณ8ตัว จำให้ได้แม่นๆเลยฮะก็คือจิ้มไปปุ๊บบอกเลย G D B E A อะไรอย่างเงี้ยครับ ลองไปทำความเข้าใจแล้วก็ลอง จำให้ได้ครับ
สุดท้ายนะครับ อย่าลืมเว็บไซต์ผมนะฮะเข้าไปชมกันได้ครับ ของ free เยอะแยะ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ได้นะฮะช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ